โยโลสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมในรายการ Heart TV นะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมใหม่ครับนะครับ อันนี้ก็เล่นในมัดด้วยนะ ทำลายบล็อกได้ไหม อุบาทสิ้นดี เกาะด้วยครับผม ทำเฮียอะไรก็ได้มาอุ้ยเจอบ้านนะ อะไรเนี่ย ความคิดเห็นที่อะไรที่สระเออะไรครับผม ไม่เข้าใจครับนี่เฮียอะไรครับ มาเซฟตรงนี้ครับผม ดูครับผมเอาสิครับเราพ่อตัดริบบิ้นเลยยังไงครับผม เอาให้หมดสิครับ ต้องเป็นโจรที่ดีให้ได้ครับผม มันมีอะไรขอมา ข้างบนมีด้วยครับผม อ่ะกดปิดอันนะผม เลื่อนย้ายเพิ่มสิครับผม แป๊บเนาะ โอเคครับผม ไปเลยเนาะ พี่พอดีพี่ไม่ได้กันตั้งนาน ก็ชวับสองมัด อาสเป็นยา นี่ครับผม เลื่อนย้ายเพิ่ม เจ๊จ้าเจ๊เจ๊จ้าเจ๊เจ๊นอนหลับฉันจะเตะตูดเจ๊ ใครตีกันใครตีกัน ซัดแม่งเลยอ่ะ ซัดแม่งเลย ย่า ย่า โอ้ย เอาขุดได้เหรอเมื่อกี้กูขุดไม่ได้ โอ้ยเหี้ย ตกใจมันไล่แซ่ กระตุกชิบหายนะมึง อ่ะกำแบตกู What the fuck What the fucking this ลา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  กูไม่เอา นี่ เราเป็นคนดีมานานเนาะพวกเราเนาะ ใช่ไหมเราเป็นคนดีมาก็ตั้งนานเนาะ ทุกคลิปเลยผมเป็นคนดีหมด มั้ง ไอ้เหี้ยรถเอ้ยมึงเบาๆหน่อย What the fuck คนเล่นเกมอยู่ ว้าวตรงข้างล่างนี่น่าพิศวง ขุด ไม่ใช่ขุดเจอ entity นะ ชิบหายแล้ว ไปซักยาจะเป็นยา ไปตายซะยาจะเป็นยาจะเป็นอะไรจะเป็นอะไร ยามตาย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  เย็ดเอากำของไม่ตกเลยนะมึงไอ้เหี้ย โอเค แอดแม่งโคตรใจร้ายไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูเปิดเซิร์ฟแล้วถ้ามึงเข้าเซิร์ฟกูมึงจะรู้ว่า โอเคเข้าก่อน เข้าไปเลย ทางขึ้นทางไหนวะ ใช่ครับผมกูกดผิดอีกแล้ว ช่างอะไรดีอุ้ยทางอะไรเย่เย่ เย่เย่ ตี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  ตี ตี ตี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 มันเอากำแหลก กูเปลี่ยนเซิร์ฟก็ได้ว่ายัดแม่ เอาละผมก็มาไปกันเลยนะเดี๋ยวน่าจะไม่เกิดโอเคเข้าแป๊บนึงนะ รอไปก่อนสักแป๊บนึง รอไปก่อนนะ รอไปก่อนนะผม คนง่วงเลยไม่มีอะไรทำให้ผมอัดคลิปเล่นๆ ไอ้เหี้ยเสียงแรงกว่าเหี้ยอะไรอีก ไป ตกปลาแลกน้ำท่อมใช่ไหม ใช่ไหมตกปลาแลกน้ำท่อม เออ เออ ตาตาตา ตา เชื่อแล้วเสียใจไม่กดไว้ อ้าว ค้างไอ้เหี้ย ไอ้สัส เรื่องค้างทั้งเทปป่ะ ไม่มีอะไรทำผมแล้วยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปชาร์จแบตก่อนนะผมไม่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ